สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Boss Bam ค้าขายแบบบ้านๆนะคะ วันนี้แม่หน่อยจะชวนเพื่อนๆมาชมร้านเบเกอรี่นะคะ คือร้านฟ้าใสเบเกอรี่นะคะ อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ นี่นะคะสินค้าที่ทางร้านมีนะคะ ทางร้านขายทุกอย่าง สิบ บาทนะคะเพื่อนๆ ขายส่งชิ้นละ แปด บาทค่ะ นี่ค่ะป้ายหน้าร้านนะคะ นี่ค่ะ ฟ้าใสเบเกอรี่สดใหม่ทุกวันค่ะ ส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้าจากจังหวัดอำนาจเจริญก็จะมาซื้อที่นี่นะคะ ไปขายต่อค่ะเพื่อนๆ แม่หน่อยเคยมาชิมแล้วนะคะ ร้านนี้ก็อร่อยมากนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะให้ดูว่าทางร้านมีสินค้าอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเนยนะคะ นี่ค่ะ เค้กเนย รสช็อกโกแลต รสส้ม รสสตรอเบอรี่นะคะ
จะไปสมัคร
บ้าจ้า
ครับผมว่า
<laughs> อันนี้จะเป็นแยมโรนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีหลากหลายนะคะ
ลดราคานะครับคุณหนู พ่อใหญ่บอกใช่บอกแข็งแรงครับ
นี่ค่ะ นี่นะคะ สิบบาทนะคะ
ขายทีไปหน่อยบ่พ่อขาย
อันนี้น่าจะเป็นขันข้าวขนาดสิบ สิบเซนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ข้างในร้านนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีเตาอบแบบ น่าจะเป็นเตาอบแก๊สนะคะ เพื่อนๆ และก็เครื่องตี เท่าที่ดูก็อาจจะเป็นขนาดยี่สิบ <laughs> ยี่สิบกิโลแบบ ยี่สิบลิตรนะคะเพื่อนๆ ก็จะเพียงพออันนี้เป็นเจ้าของร้านนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้านฟ้าใสเบเกอรี่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ แม่หน่อยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ